สอนวิธีทำกิ๊บพวงมาลัยจิ๋วแบบนี้นะคะ ใช้ในวันสงกรานต์ไปดูวิธีการทำกันเลย วันนี้เราใช้เป็นลวดกำมะหยี่เหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเอาลวดกำมะหยี่สีขาวของเรามาม้วนนะคะ กับแท่งกาวแบบนี้เลยค่ะ เราจะม้วนนะคะทั้งหมดเนี่ยสีขาวนะคะสองเส้นด้วยกันแล้วก็เป็นสีอีกหนึ่งแท่งนะคะ วันนี้ใช้เป็นสีแดงนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาลวดกำมะหยี่สีขาวมาร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ขาวแดงขาวแบบนี้สลับกันไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้กระชับสวยงามนะคะ อยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็ทำให้กระชับเท่านั้นนะคะ ดึงแค่นั้นเลย เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็พันแบบนี้เลยค่ะ วางเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาทำอุบะกันค่ะ นี่นะคะ ม้วนสีเขียวทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อยึดนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบนะคะ เมื่อบีบเสร็จแล้วเราก็ม้วนนะคะ แบบนี้ค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ สองเส้นเราก็นี่ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ดันขึ้นมาให้สุดตรงนี้เลยค่ะ นี่จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตัดนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ให้เป็นครึ่งแบบนี้ค่ะ เราจะใช้สีขาวนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น สีเขียวสองเส้น แล้วก็สีแดงสองเส้นนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะ หลังจากนั้นเรามาค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนกับแท่งกาวนะคะ ม้วนสี่ครั้ง นี่ค่ะ แล้วก็ดึงออกนะคะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ม้วนนะคะ เพื่อให้ยึดติดนะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ จากนั้นก็นี่ดันแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมเหมือนสีเขียวเมื่อกี้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นอุบะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกรักของเรานะคะ นี่นะคะ ดัดตรงปลายขึ้นมานิดนึงแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทำทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราตัดลวดไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นสีขาวสี่ สีแดงสอง สีเขียวสอง จากนั้นก็เอามาร้อยได้เลยค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ เราจะร้อยสีขาวนะคะ สองดอกแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ และเป็นสีแดงค่ะ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราจะม้วนเก็บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จัดนะคะให้สวยงามทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยเรียบร้อย ติดกิ๊บได้เลยนะคะ ก็ทากาวนะคะ แล้วก็เอากิ๊บไปติดแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ได้เป็นกิ๊บพวงมาลัยนะคะ ใช้สำหรับสงกรานต์ปีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะ สามารถเอาไปทำตามกันได้ค่ะ